ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับนะคะสิ่งที่คุณอยากจะเป็นค่ะ เป็นบทประพันธ์ของนะคะคุณยอสเอเลียตค่ะ ซึ่งเป็นคำนะคะวลีเด็ดๆ และเป็นคนที่หยิบมาฝากพวกเรา ดังนั้นเนี่ยนะคะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม หรือนะคะคุณจะมีความรู้สึกอะไรก็ตามในตอนนี้เมนทอจีเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ จงเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็นค่ะ เพราะนะคะไม่มีใครมาขวางทางความเป็นของคุณได้ ถ้าคุณอนุญาตให้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณน่ะได้นะคะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ความเป็นมันจะไปดึงองค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างมาหาคุณค่ะ ไม่ว่าคุณอยากเป็นอะไร อยากเป็นคนสุขภาพดีแน่นอนค่ะ มันจะมีเหตุการณ์สถานการณ์ และองค์ประกอบทั้งหมดมาให้คุณได้นะคะ มีแนวทางเพื่อให้คุณสุขภาพดีแข็งแรง